นี่เหรอ ต้องให้กรรมการยืนกดแล้วเราก็นั่งเก้าอี้ ถ่ายดิ ของผมน้ำตีผม น้ำแข็งเหรอ วิ่งหนีไปเหรอ
ไม่ทันมันไม่ทัน
ตรงนี้แหละ มองไม่เห็น กินนะ
ค่ะ การแข่งขันนะคะ เริ่มดำเนินการไปเรื่อยๆนะคะ เรารับรายงานตัวนะคะถึงหมายเลขที่ 55 แล้วนะคะ ถึงคู่ที่ 55 แล้วนะคะ
เพลงลงเหรอ เออ ไอ้แซมกินห่าอะไรเนี่ย เออ ใช่เตะกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ช็อปได้ด้วยอ่ะ
90เหรอ เบอร์เท่าไหร่ ยังยิ้มได้อยู่เลยยิ้มได้อยู่ เออ เพื่อนกันด้วยป่ะ
นักกีฬาคู่ 45 สนาม C Cat นะครับ ไข่แดงนะครับ
ไม่ดู
กรรมการจับเวลาแล้วนะครับ
เลยว่าเขาเตะฝั่งไหนมา แบ็คไม่ได้ครับ
ปล่อยไปเลยว่าไม่เป็นไร น้องเนมก็แบ็คสองลูกไม่ได้เลยเหมือนกัน